มาแล้วเพิ่งลงจากเครื่องมาบินตรงมาเลยครับ อันนี้เป็นกระทะของ All New นะครับ สองพันยี่สิบสอง ก็ใส่ได้นะครับ คือเป็นขอบสิบห้านะครับ ใส่ได้เลยไม่ต้องแปลง ขอบสิบห้าเพลาเดิมนะ เพื่อนๆคนไหนที่บรรทุกน้ำหนักประมาณสัก สองสาม ตัน ไม่เกิน สี่ ตันเนี่ย กระทะเพลาเดิมนะฮะ ชนิดนี้ก็รับไหวนะครับ เป็นกระทะเพลาเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเป็น All New นะครับ หรือว่า ดีแม็ก รุ่นเก่าก็ได้นะครับ ขอบสิบสี่อ่ามีครับ มีให้เลือกนะครับ ถ้าจะเอาขอบสิบสี่ไปใส่ สองพันยี่สิบ นั้นนะครับ ก็ต้องกลึงล้างทางด้านหลังนิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งได้นะ หรือเดี๋ยวผมแนะนำร้านที่ให้ไปทำได้นะครับ ก็กลึงล้างตรงนี้ออกนิดนึงนะครับสำหรับ สองพันยี่สิบ ถ้าจะเอาขอบสิบสี่ไปใส่ก็กลึงล้างนิดนึงนะครับ กลึงล้าง slope นิดนึง และ ตัวรถของท่านนั้น หรือว่าจานเบรกของท่านที่ติดรถนั้นก็ต้องเอาจานเบรกไปกลึงด้วยครับนะฮะเพื่อให้ล้อนั้นมันเข้าไปได้นะครับสำหรับ สองพันยี่สิบ ที่อยากจะใส่ล้อ สิบสี่ นะครับ ก็ต้องกลึงล้างและดัดแปลงกันนิดนึงนะครับ แต่ก็ใส่ได้นะครับสำหรับ ล้อ สิบสี่ นะครับ สิบห้า ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลึงล้างอะไร แต่ถ้า สิบสี่ เนี่ยเราต้องแปลงนิดนึงนะครับ ล้างจานเบรกด้านใน แล้วก็ล้างกระทะด้านในนิดนึง สามารถสั่งกระทะที่สามารถที่จะเอาไป ใส่ได้เลยนะครับ ดัดแปลงจานเบรกกันนิดหน่อยสำหรับ Revo Revo Vigo เพลาเดิมนะครับ สำหรับเพลาเดิม สามารถที่จะเอาไปใส่เป็นล้อบรรทุกด้านหลังได้นะครับ ก็จะมีความสวยงามประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากได้ขอบสิบห้าก็ทักมาได้ครับนะฮะสำหรับขอบสิบสี่และขอบสิบห้าทักมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ในคลิปนะครับ สอบถามได้นะครับ โทรมาพูดคุยได้นะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ อยากได้ ล้อบรรทุกแบบไหน เป็นเพลาเดิม เป็นเพลาลอย ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ล้อเพลาลอยเราก็มี ล้อเพลาเดิมเราก็มี อันนี้เป็นล้อเพลาเดิมนะครับ สำหรับ วีโก้ รีโวนะ นี่ครับ ได้หมดถ้าสดชื่นสำหรับล้อเพลาลอยเราก็มีนะครับ นี่ล้อเพลาลอยเราก็มีขอบสิบสี่ขอบสิบห้าว่ามาครับ สำหรับล้อเพลาเดิมนี่ก็มีมาจะเอาแบบไหน เอาบรรทุกได้นะครับสามตันสามตันกว่าเนี่ยว่ามาเลย แบกได้รับน้ำหนักได้เช่นเดียวกันนะครับ อยากได้ล้อแบบไหนทักมาได้นะครับ